บัดนี้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบ ที่ข้าพเจ้า Onchada จันทรสถาพร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะรณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิกเข สัพเพวะภูตา สุมาณา ภวันตุ อโถปิ สักกัจจะ สุนันตุ ภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพ เมตตังกโรถะมนุสยาปชายะ ทิวาจารัตโตจะหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรคถะอัปปมตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวัญญยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทเพนะ นิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงภุชมนา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทคิโลปัทวิงสโตสิยา จตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิจจาปิเต โหนติ ภุสัปปะมะตา นะเต ภวัง อัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ สหาวสะทัสสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตา ภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตัง วาปิยะถติกิญจิ จตุหะปาเยหิจะวิปปมุตโต ฉะจาภิธานานิ อทัพโพกาตุง อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ กิจจาปิโสกัมมัง กโรติปาปกัง กายเยนะ วาจายุทะเจตสาวา อทัพโพโสตัสสะปฏิชทายะ อทัพพตาทิฏฐปะทัสสวุตตา อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วนะปะคุมเพยถาภุสิตเข คิมหานามาเสปะทะมัสมิงคิมเห ตถุปมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานะคามิงปรนัง ปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวรหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิง เตขีณพีชาอวิรุฬหิฉันทา นิพันติธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง พุทธังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง ธัมมังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง สังฆังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริต สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสสะนิจจัง วุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง